คันนี้นะคะ Hyundai h1 สองจุดห้า Deluxe นะคะ Black Series รุ่นพิเศษ อ่า สีรถฉ่ำๆนะคะ เก็บงานมาให้แล้วเรียบร้อย อ่า ล้อแม็กลายพิเศษตรงรุ่นนะคะ แล้วก็จะมีดีไซน์ด้านในนะคะที่แตกต่างออกไปจาก Deluxe ธรรมดานะคะ อ่า มีลายแบบนี้แล้วก็มี Kevlar นะคะ เบาะหนังสีเบจทั้งคันนะคะ เป็นลายออกห้าง เฉพาะรุ่นพิเศษนะคะ สวยๆเลย ตรงจอนะคะ เลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกิโลนะคะ คันนี้ ใครที่กำลังมองหานะคะ รถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ คันนี้แนะนำเลย จัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า เท่านั้นนะคะ พาดูรอบๆนะคะ
โดเรมอนไปป้อนอาหารปลาไหม ปลาโดเรมอนมาเทเร็ว